สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะเราจะมาเล่นโหมดคราฟแลนด์การค้าใครที่เป็น สายฟงสายฟรีนะคะ ทุกคนต้องไปเล่นนะคะทุกคนอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคนงั้นเราไปดูกันเลยทุกคน ให้เรากดไปที่โหมดคราฟแลนด์นะคะทุกคน แล้วเราก็กดไปที่ประเทศนะคะทุกคนแล้วเราก็เลื่อนเลื่อน ให้เราเลือก โหมดหมัด skin นะคะ แต่หมัด skin มันจะรอนานนะคะทุกคน เราหมัด skin มันรอนานนะคะทุกคน พี่ก็เลยเอาไฮไลท์ 1v1 นะคะทุกคน มันรอนานนะคะทุกคน พี่ก็เลยเล่น 1v1 มันเร็วนะคะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ทุกคนไปดูกันเลยค่ะ ก็มาถึงนะคะทุกคน ให้เรานะคะสามารถเลือกปืนได้ด้วยนะคะทุกคน เราจะเลือกปืนไหนก็ได้นะคะทุกคน นี่นะ เลือกปืนเลย หรือไม่ก็เขาจะแถมหมัดมาให้ด้วยนะคะทุกคน แล้วเราก็แต่งตัวได้นะทุกคน แต่ตอนนี้พี่ขอเลือกไอวอลก่อนนะคะทุกคน นี่เสียงน่ารักมากเลยนะคะ ต้องไปลองเล่นนะคะ แต่พี่ไม่เปิดเสียงให้นะ เราสามารถเปลี่ยนชุดได้นะคะทุกคน เปลี่ยนชุดเป็นสักทองก็ได้นะคะทุกคน นะคะทุกคน หรือไม่ก็เป็นเกงช้างก็ได้นะคะทุกคน ใครที่เป็นสายฟงสายฟรีต้องมาลองเล่นนะคะทุกคน แล้วมันก็จะมีท่าต่างๆนะคะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แบบไฮไลท์คือ 1v1 คือมันต้องยิงหัวนะคะ แต่อันนี้คือเราเจอคนน่ารักอีกแล้วค่ะทุกคน เราเจอคนย่อนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน พี่ไม่รีวิวอะไรมากนะคะทุกคน คือพี่หายไปนะคะ เพราะพี่อะทำ TikTok นะคะ พี่ไม่ได้ค่อยทำ YouTube เลย แต่ตอนนี้พี่ทำ YouTube นะคะ มันมีท่าหลายอย่างมากและปืนก็น่ารักมากเลยนะคะทุกคน คลิปก็จะจบแล้ว ยังไม่จบสิ มันก็จะมีท่าต่างๆนะคะ ทุกคน มันก็จะมีตัวเลขนะคะ แล้วมันก็จะมีท่าเก่าๆ ใครที่ยังไม่ทัน ปี 2019 นะคะ มันยังมีท่าอยู่เนาะ GM เขายังไม่เอาออกนะคะ แล้วก็เจอคนน่ารักอีกแล้วค่ะ พี่จะวางนะคะ อุ๊ย เดี๋ยวพี่ก็วาง เดี๋ยวพี่จะยิงหัวนะคะ แต่มันก็ยิงไม่ได้นะคะ เหมือนว่าเพื่อนพี่นะคะจะตั้งไอวอลนะคะ อยากให้ยิงแต่พี่จะอยากยิงอะนะคะทุกคน คือพี่เจอคนน่ารักอีกแล้ว ดูสิ คนน่ารัก ย่อด้วยนะคะทุกคน ดูสิ พี่จะกดท่าดอกไม้นะคะ แต่พี่ไปกดท่า Baby Shark แทนนะคะ คือมันอบอุ่นมาก เวลาอยู่กับครอบครัวนะคะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับโหมดคาแปลนเป็นสายฟงสายฟรีแล้วพี่ขังตัวเองทำไมเนี่ย คนที่เขาเป็นแบบสายฟงสายฟรีนะคะทุกคน นี่คือแบบน่ารักมากนะคะทุกคน คนนี้คือแบบใครนะคะ ก็มารายงานตัวหน่อยนะคะเฮ้ยเหมือนว่าเพื่อนจะยิงล้มพี่ก็เอาหัวแตกไปเลยค่ะทุกคน ก็แบบนี้ก็ค่อนข้างสนุกอยู่นะคะ มันก็สนุกอยู่ แต่หมัด skin อะมันมีแบบ มันไม่ได้ยิงกันสิหมัด skin อะ มันเป็นแบบมันมีเครื่องร่อนด้วยนะคะทุกคน ต้องไปเล่นหมัด skin นะคะ มันรอนานนะคะ ทุกคนแต่เล่นอันนี้ดีกว่ามันง่ายดีนะคะ เพราะมันรอไม่นานนะคะ คลิปก็จะจบแล้วนะคะ ทุกคน พี่ก็รีวิวแค่นี้นะคะเดี๋ยวคลิปมันยาวไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ